มาบ่ายหัวบ่ายหางแล้วกูเลยสิขี่ใส่บอนดอก
เมื่อได้เห็นกันโดนโอ้ยนี่บอกเขาว่าอีโยงคนโกนั่น
นี่แหละอีย่องคนโก้หากินน้ำข้นงอกินเท่าใดแห่งโก้เงินสิใส่กับว่ามี
โอ้โห เว้าเป็นกรเป็นคาบเป็นเครือ
อียงอียงคนโก
เอา
อียงละอียงคนโกแล้วเบิ่งขี่โพว่าแม่หนังตะลุง
อันนี้มาว่าหนังตะลุงอันนี้แม่นพุ่งระบักฝ่ายตาทำ
ห่วย โอ้ย
อียงอียงคนโก อียงอียงหลงที่แล้วกูสิบีบไข่หำของมึง ป้าโทษไข่หำสังมาไง ป้าโทษไข่หำสังมาไงแล้วเบิ่งใกล้ๆกับประเทศคอนลอน ถ้าพ่อไม่ไงเข็มสะอ่อนเอาไปหมุนแท่นหมอนก็ได้ตัวหำ
บักฝ่ายกับบักฝ่ายตาทำ บักฝ่ายกับบัก